ให้เม็ดใหญ่ๆให้ได้หลายๆ เป็นก้อนเป็นก้อนนะคะเพิ่นบอกว่ามันสิมีประวัติของเพิ่นอยู่ค่ะตั้งแต่กี้แต่ก่อนพิมพ์ใจก็บ่ได้ติดตามมาแต่ว่าได้ยินแม่แต่บ้านอื่นเพิ่นสิ เว้าว่าจังไดพิมพ์ใจก็บ่ฮู้ค่ะอันนี้คือพ่อแม่ของพิมพ์ใจที่บอกมาว่า ถึงเวลาก็ต้อง ได้มื้อสันวันดีก็ต้องได้ไหว้นะคะสำหรับผู้ที่มีเล่าเข่าค่ะ ผู้ที่บ่มีเล่าเข่าสมัยซุมื้อนี้เพิ่นก็เอาใส่สอบใส่หยังล่ะก็เอาวางไว้ตามพื้นตามหยังเพิ่นก็บ่ฮู้คือกันค่ะแต่พิมพ์ใจมีเล่าเข่าพิมพ์ใจก็ต้องเฮ็ดนะคะถ้าใบเกล็ดลิ้นก็เอามาจากโคกจากป่าค่ะ สมัยซุมื้อนี้ ทุกคนก็เอามาปลูกไว้ในบ้านหลายๆค่ะแต่พิมพ์ใจก็พยายามหาอยู่ค่ะ สา